เห็นอะไรไหมครับพี่น้องครับ ที่นี่โคกหนองนาของเราครับ ความอุดมสมบูรณ์มาแล้วครับ อันนี้มาเองนะครับ ตามธรรมชาติเลยครับ นี่ครับ เมื่อกี้ขุดดินก็ได้ตัวหนึ่งนะครับ ตัวเท่ากันเลยครับ ดูซิมันจะไปไหม ไม่ใช่คางคกนะครับ กบเลยครับ กบธรรมชาติมันก็จะตัวดำๆแบบนี้นะครับ ไม่เหมือนกบเลี้ยง กบเลี้ยงจะออกตัวเหลืองๆขาวๆนะครับ เดี๋ยวจะลองไล่ดู แป๊บหนึ่ง นิ่งๆมือนิ่งๆลองนะครับหนึ่งสอง อ้าวไม่ไปครับ ตายหรือเปล่าวะ โดนงูกัดแน่เลยครับ เดี๋ยวลองไปดูครับ น่าจะโดนงูกัดนะครับ อืม ยังลอยอยู่ครับ แต่ว่าเหมือนร่างกายเขาไม่ไหวครับ นี่ครับ ยังอยู่นิ่งเลยครับ อาจจะโดนงูกัดนะครับ หงายท้อง ไม่รอดแล้วครับ ไปไหนเนี่ย ขึ้นมา นี่ครับ ยังดิ้นอยู่เล็กน้อย จะโดนงูกัดนะครับ เมื่อกี้ได้ตัวขนาดนี้ครับตัวหนึ่ง อันนั้นคือเรา ขุดดินครับผม ขุดดินปลูกต้นไม้ เมื่อกี้ได้ตรงนี้นะครับเนี่ย เนี่ยที่มีเนินดินนะครับ ไหนล่ะ ตาอ้วนได้กบอีกตัวหนึ่งนี่เอา กบอีกตัวหนึ่งนี่มันโดนงูกัดมั้งนี่ กบอ่ะมันโดนงูกัดมั้งนี่อีกตัวหนึ่งนี่ ไอตัวนั้นมันไม่ได้โดนไอตัวนี้มันโดนนี่นู่น เนี่ย ยังหายใจอยู่เลยนี่ งูกัดมั้ง เห็นมันลอยอยู่ในน้ำ ไม่แน่ใจไม่มั่นใจ หงายท้อง เรียบร้อย <laughs> โอเค โอ้ ลมเย็นดีครับ ต้นไม้ร่มรื่นตอนนี้เรากำลัง เตรียมพื้นที่ครับให้รถเข้ามาตรงนี้นะฮะ รถถมดินเข้ามาตรงนี้ครับ นี่ครับแล้วก็ถมดินตรงนี้ครับขยายทางแล้วก็ถมข้างในด้วยนะครับให้สูงขึ้น เพราะว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยน้ำมันท่วมนะครับตรงนี้ ท่วมประมาณหลังเท้านะครับ ก็เราก็จะถมให้มันสูงขึ้นสักประมาณห้าสิบเซน นะครับแล้วก็ฝั่งที่ตะวันตกนู้นด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวขอไปเตรียมพื้นที่ก่อนสวัสดีครับ